ใครหารถยุโรปแฮชแบ็กห้าประตูนะครับ แล้วเป็นยังเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะ ต้องคันนี้เลย VOLVO V สี่สิบ นะครับ Cross Country ปีนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูความสวยของคันนี้กันสักหน่อยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง แล้วคันนี้นะครับ ขายเพียงแค่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ แปดพัน บาท รถยุโรปผ่อนแค่ แปดพัน บาท ต้องคันนี้เลยครับ VOLVO คันนี้นะครับเป็นรถยนต์มือเดียวป้ายแดงใช่ไหมทุกคนน็อตฝาโปรงไม่มีขยับทำสีนะครับฝาโปรงเดิมจากโรงงานเครื่องยนต์แห้งๆสวยๆแบบนี้นะครับบอกเลยว่าใช้ดีแน่นอนแล้วประหยัดน้ำมันอีกต่างหากเพราะว่าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับใครที่หาอยู่นะรีบๆเลยครับสำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับนั่งสบายมากๆเลยนะ position ของคันนี้รู้สึกว่าดีเลยนะครับแล้วเครื่องยนต์เป็นดีเซลนะออปชั่นคันนี้หูให้มาเต็มปี สองพันสิบเจ็ด นะครับมีอะไรมาบ้างมี lane keep assist มาให้นะครับมี blind spot มาให้เรียบร้อยแล้วคันนี้ยังสามารถขับถอยจอดเองได้ด้วย เพราะฉะนั้นเขามี parking assist นั่นเองนี่ตัวนี้นะครับมีปุ่มให้เรียบร้อยนะสำหรับคันนี้นะครับออปชั่นของตัว VOLVO เนี่ยนะครับต้องบอกได้เลยว่าแน่นเต็มมากๆแล้วภายในสวยตามสไตล์ของ VOLVO เขาเลย ตัวนี้เป็น Cross Country นั่นเองนะครับสีภายในก็จะเป็นแบบนี้ครับแล้วภายในผู้โดยสารตอนหลังนะครับถือว่านั่งได้เลยนะครับทุกคน legroom ก็เหลือพอดิบพอดีนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เหลือเยอะมากเหมือน วี สี่ วี หกสิบ นะครับเพราะคันนี้เขาเป็นรุ่นเล็กกว่านั่นเองนะครับแต่ว่า headroom เนี่ยเหลือเยอะเลยนะครับแล้วมีที่พักแขนมาให้นุ่มๆแบบนี้ภายในเนี่ยใหม่มากๆ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นผ่อน แปดพัน บาท ซื้อสดไม่มี แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์แล้วลูกค้าเก่าเนี่ยนะครับเป็นเจ้าของมือเดียวป้ายแดงซื้อสดมาเลยนะครับไม่ผ่านไฟแนนซ์ด้วยคันนี้ยังมีรับประกันหลังการขายให้นะครับสามปี สามหมื่น กิโลเมตรเครื่องยนต์และเกียร์หนึ่งร้อยยี่สิบแปด รายการนะแล้วใครที่สนใจคันนี้นะครับจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ตามแต่นะครับติดต่อผม contact ด้านบนนี้ได้เลยครับ